แนะนำให้กินผลไม้ ห้า ชนิดกินให้ได้บ่อยๆ ส่งผลดีต่อร่างกาย เลี่ยงการเกิดโรคสวัสดีค่ะคุณผู้ชม อย่างที่ทราบกันดีว่าประโยชน์ของผักและผลไม้นั้นมีมากมายมหาศาล เพราะจะอุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุสำคัญหลายชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อกลไกการทำงานต่างๆ ภายในร่างกายของคนเรา อีกทั้งยังอัดแน่นไปด้วยกากใยอาหารในปริมาณมาก ซึ่งเป็นสารอาหารที่จะคอยทำหน้าที่ช่วยลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลและไขมัน พร้อมทั้งช่วยให้ระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยและไม่เพียงแค่นี้ ผักและผลไม้แทบทุกชนิดจะมีสารพิเศษที่จะคอยทำหน้าที่คล้ายเป็นตัวยา เพื่อช่วยป้องกันการเกิดโรคบางชนิดได้ ดังนั้นวันนี้สุดติ่งจึงมีผลไม้ ห้า ชนิดที่อยากแนะนำให้เลือกกินให้ได้บ่อยๆ จะดีต่อสุขภาพมากๆ มาบอกให้ได้ทราบกันค่ะ เป็นผลไม้ที่กินแล้วจะช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายในหลายๆด้าน ช่วยให้ห่างไกลโรคหลายโรค ว่าแต่จะมีผลไม้ชนิดใดบ้างนั้น และจะดีต่อสุขภาพร่างกายอย่างไร ตามไปเช็คกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง กล้วย เมื่อต้องพูดถึงผลไม้เพื่อสุขภาพ แน่นอนค่ะ กล้วยก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่ช่วยบำรุงร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว อีกทั้งยังเป็นผลไม้ที่มีให้กินทุกฤดูกาลด้วย โดยส่วนใหญ่แล้วกล้วยมักจะถูกเลือกให้เป็นอาหารที่ช่วยในเรื่องลดน้ำหนัก เพียงแค่กินกล้วยหนึ่งผลก่อนกินข้าว น้ำตาล คาร์โบไฮเดรต และไฟเบอร์ที่อยู่ในกล้วย ก็จะช่วยทำให้รู้สึกอิ่มท้อง จึงทำให้กินข้าวได้น้อยลง แถมยังช่วยลดอาการหิวบ่อย อันเป็นต้นเหตุที่ทำให้กินจุบกินจิบในระหว่างวันได้เป็นอย่างดี เพราะเช่นนี้กล้วยจึงเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณเด่นๆในเรื่องช่วยลดน้ำหนักได้นั่นเอง แต่ทว่ากล้วยไม่ได้มีดีเพียงแค่นี้นะคะ เพราะกล้วยเป็นผลไม้ที่อัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายชนิด ถ้าหากกินกล้วยให้ได้บ่อยๆ หรือกินให้ได้เป็นประจำทุกวัน สารอาหารต่างๆที่อัดแน่นอยู่ในกล้วยนั้น ก็จะคอยทำหน้าที่ช่วยบำรุงร่างกายในหลายๆด้าน ทั้งช่วยบำรุงเลือด ป้องกันโรคโลหิตจางได้ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณ ช่วยชะลอแก่ ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยป้องกันอาการท้องผูก ช่วยแก้อาการนอนไม่หลับ และที่สำคัญกล้วยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มฟลาโวนอยด์ที่จะมีสรรพคุณช่วยต้านอนุมูลอิสระ กล้วยจึงเป็นผลไม้ที่ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้ พร้อมกับช่วยต้านการอักเสบ และลดอาการปวดข้อเข่าได้อีกด้วยค่ะ สอง แก้วมังกร ถึงแม้ว่าแก้วมังกรจะเป็นผลไม้ที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกๆ แต่ผลไม้อย่างแก้วมังกรก็จัดว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพไม่น้อยเลยทีเดียว แถมยังเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานน้อยมาก ไม่มีไขมัน และมีน้ำตาลต่ำอีกต่างหาก ดังนั้นแก้วมังกรจึงเป็นผลไม้ที่เหมาะมากๆ ที่จะเลือกกินให้ได้เป็นประจำทุกวัน เพราะแก้วมังกรจะอัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายทั้งฟอสฟอรัส โปรตีน แคลเซียม และวิตามินต่างๆ ซึ่งสารอาหารเหล่านี้เมื่อร่างกายได้รับบ่อยๆ ก็จะมีส่วนช่วยบำรุงร่างกายได้หลายด้าน ทั้งช่วยดับกระหายและคลายความร้อนให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี นั่นเป็นเพราะว่าเมล็ดของแก้วมังกรนั้น จะอุดมไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัว ที่จะทำหน้าที่ช่วยต่อต้านปฏิกิริยาออกซิเดชัน จึงส่งผลให้บรรเทาอาการร้อนในร่างกายได้ดี ทั้งยังมีส่วนช่วยแก้อาการท้องผูก ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูเปล่งปลั่งและสดใส ช่วยดูดซับสารพิษตกค้างต่างๆให้ออกจากร่างกายได้ พร้อมกับช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และที่สำคัญเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้อีกด้วยค่ะ สาม ทับทิม ทับทิมคือผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงมาก เรียกได้ว่าเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าทับทิมเป็นผลไม้ที่อัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์มากมาย อย่างเช่นวิตามิน เอ วิตามิน อี ธาตุเหล็ก แคลเซียม และแมกนีเซียม ซึ่งสารอาหารเหล่านี้คือธาตุสำคัญที่ร่างกายต้องการ และที่สำคัญทับทิมเป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก โดยสารต้านอนุมูลอิสระที่พบในทับทิมก็คือสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มโพลีฟีนอลและแอนโทไซยานิน และที่สำคัญไปมากกว่านั้น ในส่วนของเปลือกและน้ำทับทิม จะมีสารต้านอนุมูลอิสระชนิดพิเศษที่ชื่อว่าสารพูนิคาลาจิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง ที่มีสรรพคุณสามารถป้องกันโรค ที่มีสาเหตุมาจากอนุมูลอิสระได้หลายโรค รวมถึงภาวะอักเสบต่างๆด้วยและไม่เพียงแค่นี้ สารอาหารต่างๆที่อัดแน่นอยู่ในทับทิม เมื่อร่างกายได้รับเป็นประจำทุกวัน ก็จะมีส่วนช่วยบำรุงร่างกายได้หลายด้าน ทั้งช่วยลดการอักเสบต่างๆที่จะเกิดขึ้นในร่างกายได้ ช่วยป้องกันอาการไข้หวัด ช่วยป้องกันโรคหัวใจ ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยกระตุ้นความจำ ช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยป้องกันการอักเสบในช่องท้อง และช่วยป้องกันโรคมะเร็งร้ายได้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าผลไม้อย่างทับทิม เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก เพราะมีสรรพคุณช่วยบำรุงร่างกาย และป้องกันการเกิดโรคได้หลายโรค เมื่อรู้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมหามากินให้ได้บ่อยๆด้วยนะคะ สี่ แตงโม นี่คือผลไม้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผลไม้ที่ช่วยดับกระหายและคลายความร้อนพร้อมกับเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี นั่นเป็นเพราะว่าแตงโมจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบมาก เมื่อกินเข้าไปจึงทำให้ร่างกายสดชื่นขึ้น อีกทั้งยังเป็นการเติมน้ำให้กับร่างกายอีกทางด้วยนะคะ และไม่เพียงแค่นี้แตงโมยังจัดว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพในหลายๆด้านเลยทีเดียว ทั้งมีส่วนช่วยในระบบย่อยอาหารของร่างกาย ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดี ช่วยกระตุ้นการสร้างโปรตีนให้กับร่างกาย ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจให้แข็งแรง ช่วยลดอาการอักเสบต่างๆที่จะเกิดขึ้นในร่างกายได้ และที่สำคัญแตงโมยังเป็นผลไม้สีแดง ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระทั้งไลโคปีนและเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระคุณภาพดี และสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้ก็คือส่วนประกอบสำคัญ ที่มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้หลายชนิด อาทิ มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งในระบบทางเดินอาหาร และยังรวมไปถึงแตงโมยังเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูเปล่งปลั่งและสดใสได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ ห้า สตรอเบอรี่ นี่คือผลไม้ที่หลายๆท่านชอบกินมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วรู้หรือไม่คะว่าผลไม้อย่างสตรอเบอรี่ก็จัดว่าเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพอีกอย่างหนึ่งที่ควรกินให้ได้บ่อยๆเลย นั่นเป็นเพราะว่าสตรอเบอรี่เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง โดยสตรอเบอรี่เพียงแค่เก้าผลจะให้วิตามินซีที่มากถึงหนึ่งร้อยสิบสองมิลลิกรัมเลยนะคะ ซึ่งถือว่ามีในปริมาณที่มากพอกับขนาดที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวันเลยทีเดียว ดังนั้นการกินสตรอเบอรี่ให้ได้บ่อยๆ ก็จะมีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ไม่ทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายๆ อีกทั้งวิตามินซียังจัดว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกชนิดหนึ่ง ที่ส่งผลดีต่อระบบการไหลเวียนของเหลวในร่างกายของเราด้วย และไม่เพียงแค่นี้ สตรอเบอรี่ยังอัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพอีกมากมายหลายชนิด ดังนั้นการกินสตรอเบอรี่ให้ได้บ่อยๆ จึงมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคต่างๆได้หลายโรคเลยนะคะ ทั้งมีส่วนช่วยควบคุมระดับความดันโลหิต ช่วยชะลอการอุดตันของหลอดเลือด ช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจให้แข็งแรง ช่วยบำรุงสุขภาพสายตา ช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยชะลอแก่ ช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณ ช่วยป้องกันอาการท้องผูก ช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพฟัน ช่วยบำรุงสมอง ช่วยลดน้ำหนักได้ ช่วยลดการอักเสบต่างๆที่จะเกิดขึ้นในร่างกาย และที่สำคัญมีส่วนช่วยป้องกันโรคมะเร็งร้ายได้อีกด้วยค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ